ของหัวเรือลากจูงท่านผู้ชมดึงเรือสินค้า ออกส่งนะคะ ดึงมาจากอำเภอนครหลวง ผ่านวัดพนัญเชิงค่ะ จะเข้ากรุงเทพ จะออกทะเล โอ้โห เอียงนะท่านผู้ชมดูนะคะ เอียงสองลำเลยค่ะ <laughs> ฝั่งโน้นเนาะสุวรรณรัตน์นะคะ เจ้าของพวง โอ้ยกระหึ่มเลื่อนลั่น ดึงตามกระแสน้ำนะคะท่านผู้ชมไม่ได้ทวน เรามาดูเรือโป๊หน่อยนะคะ แหมสินค้าเต็มลำ สามเรือโป๊ะ กรมเจ้าท่าขอความร่วมมือ หน้าน้ำหลากปล่อยน้ำอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรขึ้นไปขอให้เหลือจากสี่เรือโป๊ะเหลือสามเรือโป๊ะ ตอนนี้น้ำก็อยู่ในระดับที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรนะคะ ดุเดือดเลื่อนผ่าน <laughs> น้ำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ตะลังใส่เสื้อชูชีพ ดีมากๆเลยค่ะ ดูแลเชือก เป็นไปยืนแอบอยู่บนนั้น เขายืนถูกที่ถูกทางนะคะท่านผู้ชมถ้าเชือกมันขาด เดี๋ยวมันดีด ดีดขาแข้งหักไปถึงตายก็มีนะคะ นี่เชือกใหม่ ปีหกแปดเปลี่ยนเชือกใหม่กันเป็นแถวท่านผู้ชม เชือกเก่าเอาไว้ใช้หน้าแล้ง เนี่ยส่งท้ายไทยประเสริฐสุข ว้าว โอ้ ว้ายดึงลูด ดึงลูด ยาวไปลูกพี่ อ๋อ เทอร์โบหวานเจี๊ยบ <laughs> พี่พี่กัปตันบอก โอ้ เทอร์โบหวานหวานครับ หน้าน้ำเดินเรือด้วยความยากลำบากนะคะท่านผู้ชม น้ำก็ปล่อยเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน เขื่อนเจ้าพระยาก็ปล่อย เขื่อนป่าสักก็ปล่อยนะคะ รีบเร่งระบายเดี๋ยวเอาไม่อยู่ ต้องรีบระบายออกมาก่อน น้ำเยอะเห็นไหม <laughs> ติดขอบเลยเนี่ยท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขบวนเรือลากจูงในอยุธยา